สวัสดีครับ ผมโอ๊ค Wongphai นะครับ วันนี้ก็ให้มาดูขั้นตอนนะครับ ในการแปรรูป ไม้ไผ่ เบื้องต้นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการคัดแยกขนาดไม้นะครับผมนะครับ คัดเกรดนะครับ ไม้ที่เราเอามาใช้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้ำกล้วยค้างถั่วค้างแตงอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมี ขนาด ที่เหมาะสมกับการใช้งานของมันอยู่นะครับ นี้เราก็ต้องมีเครื่องมือนะครับ เพราะว่าเราใช้สายตากะเอาเนี่ยมันก็คลาดเคลื่อนได้ง่ายนะครับ เครื่องมือวัดไม้อย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นหวีสับ เป็นหลายๆขนาดนะครับผมอ่าฮะอย่าง ของ Wongphai เราเองเนี่ย มาตรฐานของไม้แช่น้ำยาเราเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เราไม่ใช้หน่วยนิ้วเพราะว่า หน่วยนิ้วเนี่ยเวลาทำงานทำยาก เนื่องจากว่าหน่วยนิ้วเวลาหารแล้วเนี่ยมัน มันจะตกเป็นหุน ซึ่งหน่วยเป็นหุนเนี่ยมันเวลาที่เอาไปใช้งานเนี่ย ถ้าบอกว่าหนึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งอย่างเงี้ย หนึ่งนิ้วสองหุนอย่างเงี้ย ถ้าพอมาวัดเป็น มิลลิเมตรแล้วมันจะตกเป็นทศนิยมหมดนะครับอ่า เราก็เลยใช้ เป็น มิลลิเมตรง่ายกว่านะครับอ่าทีนี้วิธีการวัดไม้ไผ่นะครับ เราก็ง่ายๆครับ เราทำหวีสับอย่างนี้ขึ้นมานะครับ จะมีตัวเลขบอกขนาดอยู่ว่ากี่มิลลิเมตรนะครับ เราก็เอาเจ้าหวีสับเนี่ยสับลงไปในช่อง นะครับ อย่างตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยจะมี สามารถวัดไม้ได้ตั้งแต่ สิบเจ็ดมิลลิเมตรจนถึง สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ผมเอาเจ้าตัว สิบเอ็ด สิบเจ็ด เสียบไปก่อน นะครับ จุดที่เสียบเราจะเสียบที่ จุดที่แคบที่สุดของไม้นะครับ จุดที่แคบที่สุดของไม้จะอยู่ ใต้ข้อเล็กน้อยนะครับ สิบเจ็ด เสียบไม่ได้นะครับ ผมก็เลื่อนมาเบอร์ สิบเก้า อ่า สิบเก้า เสียบได้นะครับ หมุนไปหมุนมานิดหน่อยนะครับ ลองดูที่ สิบเจ็ด เสียบไม่ได้แน่หรือเปล่า อ่าโอเค หมุนไปยังไงก็ไม่ได้นะครับ สรุปไม้อันนี้ก็คือเบอร์ สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับผม โดยสเปคของเราเนี่ยนะครับ เหตุหนึ่งที่เรา ต้องแบ่งละเอียดถึงเป็นมิลลิเมตร เพราะว่าบางคนระบุเป็นไม้ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วครึ่ง สอง นิ้ว เราก็เคยใช้งานในแบบนั้นมาก่อนนะครับ แล้วเราพบว่าความห่างของการแบ่งสเกลเนี่ย ถามว่าไม้ หนึ่ง นิ้วครึ่งกับไม้ สอง นิ้วเนี่ยขนาดมันแตกต่างกันเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันแตกต่างกันถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาเอาไปทำงานเนี่ยสายตาเรามันจับความเพี้ยนได้เยอะเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้น ไม้แต่ละเบอร์เนี่ยความแตกต่างเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ควรจะเกินสัก สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยบวกลบอย่างเงี้ยถ้าไม้ไม่เกิน ยี่สิบห้า มิลเนี่ยของ Wongphai เนี่ยสเปคจะบวกลบแค่มิลเดียวนะครับ หมายความว่าซื้อไม้ไป ยี่สิบห้า มิลลิเมตรไม้ที่ได้ก็จะขนาด อยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิลไม่มีไม้หลุดจากไซส์นี้นะครับเวลาไปทำงานมันก็จะเรียบเสมอเท่ากันหมดนะครับมีลานรับซื้อไม้แล้วก็มีการคัดเลือกไม้พอสมควรนะครับแต่ว่าเวลาไปทำงานแล้วเนี่ย มันก็จะได้งานที่เรียบแล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง ในการซื้อไม้แบบที่แบบละเอียดแบบนี้อย่างเช่นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราจะสเปคบวกลบสองมิล นะครับผมไม้ที่บวกลบสองมิลเนี่ยนะครับ อย่างเช่นไม้สเปคห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยถ้าซื้อไม้ห้าสิบมิลลิเมตรไปอย่างเล็กที่สุดก็คือสี่สิบแปดมิล ใหญ่สุดก็คือห้าสิบสองมิลนะครับถามว่าโอเคเราคัดไม้แล้วเราก็เรียกว่าขายไม้ที่ แพงกว่าทั่วไปสักนิดนึงแต่ในการเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ ถามว่าแตกต่างจากคนที่ขายไม้นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งยังไงอย่างแรกสมมุติว่าเป็นงานที่เอาไปทำรั้วหรือว่าทำเรียงกันเป็น แพพวกนี้หรือหุ้มเสาพวกนี้ไม้มันจะเรียบเสมอกว่าอย่างที่สองคือเรื่องของจำนวน นะครับ ถ้าเกิดเราคำนวณมาแล้วว่าเราต้องใช้ไม้สองนิ้วจำนวน หนึ่งพัน ท่อนอย่างเงี้ย ถามว่าไปซื้อไม้นิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว หนึ่งพัน ท่อนเนี่ยมันจะเต็มหน้างานพอดีไหมผมตอบได้เลยว่าไม่เต็มเพราะว่าถ้าเกิดมาซื้อไม้นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วมาค่าเฉลี่ยคุณก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว แต่ถ้าคุณซื้อไม้ ของเราไปเนี่ย ไม้สเปคห้าสิบมิล ผมรับรองว่าเป๊ะ นะครับเพราะไม้ ค่าเฉลี่ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการง่ายความเรียบร้อยความสวยงามที่สวยงามกว่าและความง่ายที่ว่าโอเคคุณคำนวณไว้ว่ามันใช้ไม้กี่ลำมันจะจบที่เท่านั้นเลยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้างานละเอียดกว่านั้นงานระดับเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นไม้ที่ทำเฟอร์นิเจอร์นะไม้ตั้งแต่สิบเจ็ดมิลสิบเก้ามิลยี่สิบเอ็ดมิลพวกนี้สเปคบวกลบ หนึ่งมิลนะครับอ่ะฮะเพราะว่างานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราทำไปหนึ่งร้อยตัวเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่เท่ากันมากคลาดเคลื่อนน้อยมากนะครับผมอันเนี้ย ก็เป็นวิธีคัด แยกเพิ่มมูลค่าใครที่มีไม้ไผ่ถ้าเกิดคุณขายเป็น วัตถุดิบมันก็มีมูลค่าน้อยแต่ถ้าเกิดคุณแปรรูปคุณคัดแยก นะครับ ทำจำนวนได้อย่างเงี้ยมูลค่ามันก็จะเยอะขึ้นนะครับอ่า มันก็จะมีทางไปที่ง่ายขึ้นด้วยนะครับคนเอาไปใช้ก็ ไม่หงุดหงิดอ่ะเพราะเราเคยเคยซื้อไม้มาก่อนเหมือนกันเราก็หงุดหงิดได้ซื้อไม้มาแล้วมันคือซื้อไม้สองนิ้วได้ไม้สองนิ้วครึ่งสำหรับเราก็ไม่ดีใจนะ เพราะว่าหน้างานเราอาจจะต้องการแค่ไม้สองนิ้ว หนึ่งพัน ลำ เรียงเท่าๆกัน แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับอ่างานมันก็จะเรียบกว่าสวยกว่าแล้วก็จัดการได้ง่ายกว่าสำหรับผู้ที่อยู่หน้างานครับผม สวัสดีครับ